คลิปนี้เป็นคลิปที่สองสำหรับวันนี้ลูก คุณแม่กำลังไป หาพ่อปู่สามแปดเก้าอีกนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ได้ให้น้ำเกลือให้โปรตีนอยู่ที่ คลินิกหมอนิรุต นะคะ อยู่ติดถนนค่ะ แล้วก็คุณแม่ ก็เยี่ยมแล้วก็จะเลยไปส่ง ไปส่งอของที่ไปรษณีย์ ให้กับ เอฟ ซี ให้กับแฟนคลับให้กับ เอฟ ซี ของคุณแม่สาวดำที่สั่งของมานะคะ ตัวเลขได้ซื้อกันหรือยังลูก ซื้อเอานะลูกนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวคุณแม่ก็จะคุยกับ เอฟ ซี ของคุณแม่อยู่ในช่องนี่แหละ ว่าไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเกิดอะไร นะคะ แต่เราก็ต้องทำใจกันไว้ไว้ก่อนนะคะ ถ้ามันไม่เกิดมันก็ดีที่สุดแหละ แต่ถ้ามันเกิดเราก็จะได้ทำใจจะได้เผื่อไว้ ค่ะ มันก็มีอะไรที่คุณแม่ คาดไม่ถึงที่มันเกิดขึ้น นะลูก ประมาณสักเกือบชั่วโมงนี่แหละ แม่ซักผ้าเสร็จอะไรเสร็จ แล้วคุณแม่ก็ กะว่าซักผ้าเสร็จตากปั่นผ้าเสร็จอะไรเสร็จซักจากเสร็จคุณแม่ก็จะมาเยี่ยมพ่อปู่ ที่คลินิกหมอนิรุต นะคะ ซึ่ง ท่านได้ มีอาการเหนื่อยมาก เอามา ให้โปรตีนให้น้ำเกลือฉีดยาบำรุง ทุกอย่างนะคะที่ให้เขาทำ นะคะ ตัวคุณแม่เองก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าลูก เมื่อวานนี้ก็โอ้ยตั้งอกตั้งใจก็น่าชื่นตาบานว่าจะไปเอาเลขตัวเลขใบเลขที่ท่านสรุปไปให้ พอมาแล้วอ้าวพ่อปู่ไม่อยู่อยู่โรงพยาบาลโน่น ไปเข้าไปโรงพยาบาลที่ เมืองพล น้องชายพาไปแต่ว่าสาวดำก็สวนทางกัน อ้าว ท่านพ่อปู่ไม่อยู่ ไม่อยู่นะคะท่านไม่นอนโรงพยาบาล อ่า ก็มานอนที่คลินิก คุณแม่ก็ สวนตามกันไปตามกันมา พอเมื่อเช้านี่ ท่านไปบิณฑบาตเสร็จ ก็ เวียน เวียนหัวท่านเป็นไอ้ที่ส่วนมากท่านเป็นก็คือท่านเป็นโรคหัวใจนั่นแหละค่ะ เป็นโรคหัวใจทั้งเป็นปอดเหลือน้อยทั้งเป็นความดัน โรคประจำตัวท่าน คุณแม่ก็ดูแลท่านเป็นอย่างดีค่ะ นี่คุณแม่ก็มาถึงไปรษณีย์แล้ว เอาของมาส่งให้ลูกคุณแม่เพิ่งได้มาส่งนอกนั้นมีแต่ให้ ลูกหลานก็มาส่งนี่ค่ะไปรษณีย์ มาส่งที่ไปรษณีย์แวงน้อยเนี่ยนะลูก อืม หาที่จอดรถก่อนลูก พ่อปู่ก็มีแต่บอกย้ำให้แม่คุณแม่สาวดำบอก เอฟ ซี บอกลูกบอกทุกคนนะคะ ว่าคุณแม่พูดตามที่พ่อปู่บอกให้พูดนะลูก ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ท่านบอกว่ามันเกิด ก็ดี มันไม่เกิดก็ดี แต่ก็ขอให้ทุกคนนั้น ได้ทำใจไว้ล่วงหน้า นะคะพ่อปู่ดำเมื่อคืนนี้ท่านมาเอง นะลูก ท่านมาเองท่านก็บอกว่า ทำตามสัญญา ท่านก็บอกว่าอย่างนี้จ้ะ ทีนี้พ่อปู่ก็เมื่อคุณแม่ก็ขอประมาณสองชั่วโมงเนี่ยแหละ ท่านก็บอกว่าท่านไม่ให้ และท่านก็บอกว่าตอนท่านจะออกไปท่านบอกว่า วันนี้ให้คุณแม่จัดผลไม้เก้าอย่าง เหล้าไหไก่ตัวบุหรี่โบราณหมากพลู ให้พร้อมดอกไม้ธูปเทียนให้พร้อม ให้จัด ให้จัด เอ่อ ให้จัด โต๊ะใส่วางเอาผ้าขาววางแล้วก็จัดไว้ให้ ให้ท่านจะมาประทับร่างก่อนสองโมงเช้า ของวันที่หนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ลูก วันพรุ่งนี้ท่านให้ทำแบบนี้ ท่านให้ทำแบบนี้คุณแม่ก็ร้องขอแลกกับชีวิตท่านคือไม่เอาหวยท่านบอกว่าไม่ได้เพราะหวยเราให้ไปแล้ว เราให้ไปแล้ว เอาคืนไม่ได้ ท่านก็จะเอาชีวิตอย่างเดียวค่ะ ท่านก็ถามว่าจะเอาชีวิต ท่านก็ถามว่ามีให้เลือกสองอย่างจะเอาชีวิตหรือจะเอาหวย แม่สาวดำก็บอกว่าขอลูกขอชีวิตขอเอาชีวิตพ่อปู่สามแปดเก้าไว้ก่อนหวยพวกลูกไม่เอาท่านก็บอกว่า จะไม่เอาทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรกที่เรามาให้ อันนี้ผ่านมาจนหวยจะออกแล้วถึงมาขอร้องวันนี้ ขอร้องไม่ได้ คุณแม่อ้อนวอนอยู่สองชั่วโมงร้องจนไม่มี น้ำตาจะไหลแล้ว คุณแม่ก็ หมดคือหมดอะไรแล้วก็ไม่คิดอะไรแล้วคุณแม่ก็บอกว่า ในเมื่อลูกบอกว่าลูกไม่เอาหวยท่านก็บอกว่าหวยให้ไปหลายวันแล้ว แฟนคลับ เอฟ ซี คนทั้งประเทศซื้อไว้เยอะแล้วลูกเอ๋ย ถึงยังไงก็ช่างเพิ่นก็ไม่ยอมเพราะว่าไม่ยอม ท่านมีแต่บอกว่าให้มาจัดสถานที่ มามาปัดกวาดจัดอะไรไว้ให้เรียบร้อย คุณแม่ก็หมด หมดจิตหมดใจหมดอะไรอะไรทุกอย่างคุณแม่ก็เบลอไปเลย ก็ไม่อยากได้อะไรก็หมายความว่าอ๋ออะไรจะเกิดก็เกิดลูก อะไรจะเกิดก็เกิดคุณแม่ทำดีที่สุดแล้ว อืม ทีนี้คุณแม่ก็เลยว่า เอ่อ ถ้าร้องขอท่านไม่ได้อะไรจะเกิดก็เกิด ในเมื่อขอร้องท่านท่านก็ไม่ให้อย่างนั้นอย่างนี้คุณแม่ก็พูดกับท่านนั่นแหละพูดไป แต่นี้ท่านพูดทิ้งท้ายไว้คำหนึ่งก่อนที่ท่านจะออกจากร่างไป ท่านบอกว่า ท่านบอกว่า ยังมีเวลาคุยกันคือวันที่หนึ่งตอนเช้าก่อนแปดโมงเช้า ให้เตรียมอย่างนี้ไว้นะลูกให้เตรียมเหล้าไหไก่ตัวบุหรี่ยาเอ่อเหล้าไหไก่ตัวบุหรี่โบราณหมากพลู แล้วก็ น้ำเขียวน้ำแดงดอกไม้ธูปเทียน ไว้ให้พร้อม ผลไม้เก้าอย่างจัดไว้ให้พร้อม และท่านจะมาคุย ก่อนแปดโมงเช้าให้เตรียมของทั้งหมดไว้จะได้หรือไม่ได้ และท่านบอกว่าอนุญาตให้ถ่ายคลิป เอาลงช่องได้เลยท่านจะมา ท่านจะมาประทับร่างแต่เช้า คุณแม่ก็เลยไม่ได้นอนลูกเมื่อคืนนี้คุณแม่ก็เลยเหนื่อยเพลียลูก เหนื่อยหาคนจะใช้จะสอยก็ไม่มี ทีนี้คุณแม่ก็ เมื่อเช้านี้เดินมา ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรมัน ถ้วยชามที่คุณแม่ล้างคว่ำไว้เอาเอาเรียงกันไว้กับกระมัง ก็ตั้งไว้อย่างนั้นนะลูก แต่อยู่ๆมันตกมาแตกผ่ากลางเลย จาน ตกเป้งลงมาแตกผ่ากลางเลยลูกไม่มีบิดมีเบี้ยวเลย คุณแม่ก็เก็บไว้พอดีคุณแม่มาส่งของพอดีคุณแม่ก็ลืมเอามาว่าจะให้พวกลูกดูเดี๋ยวคลิปต่อจากนี้คุณแม่จะเอาให้ดูลูก ซึ่งคุณแม่ก็พยายามคิดในแง่ดีว่าเอออาจจะ อาจจะลื่นเออก็มันลื่นอะไรในเมื่อจานจานมันคว่ำมันจะลื่นตรงไหน จานคุณแม่ล้างเองกับมือไม่มีไม่มีลื่นเพราะคุณแม่ล้างสะอาด เอาสกอตเอาไอ้ไอ้ ไอ้ฟองน้ำนิ่มๆเช็ดอีกถูอีกไม่มีเหนียวไม่มีลื่น นี่แหละที่คุณแม่จะบอกลูกไว้ ท่านมีแต่บอกว่าให้ไปเตรียมสถานที่เตรียมสถานที่ คุณแม่ก็เลยว่าเอ้า อะไรจะเกิดก็เกิดเตรียมก็เตรียม ถ้าเตรียมไว้ก็เท่ากับ นั่นคุณแม่ก็เลยว่างั้นลูกไม่เตรียมหรอกค่ะ ถ้าจะเอาก็ลูกก็ไม่รู้จะว่ายังไงลูกก็ขอขอหมดอะไรที่จะพูด นี่คุณแม่ก็ อยากคุยกับลูกปรึกษาลูกนั่นแหละลูกเพราะคุณแม่ก็มีลูกที่เป็นเพื่อน ทีนี้ มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ลูกฟัง พ่อปู่ท่าน จำวัดอยู่ที่วัดใหญ่นู่นนะคะอยู่ที่วัด พ่อปู่อยู่ที่วัดหลวงพ่อนายเนาะค่ะอยู่ที่บ้านละหารนาเนี่ย บ้านละหารนากับสวนธรรมคุณแม่ก็ สวนธรรมคุณแม่ก็อยู่ติดบ้านนั่นแหละค่ะ ประมาณถึงกิโลไหมล่ะออกจากตีนหมู่บ้านมานะคะก็มันมองเห็นกันอยู่เลยลูกกับแม่น้ำใหญ่ พ่อปู่ท่านก็จำวัดที่นู่น แต่เมื่อคืนนี้ท่านออกมาจำวัดที่สวนธรรม ท่านต้องการจะมาสื่อกับพ่อปู่ดำ ท่านก็คาใจ พ่อปู่ท่านก็มา มาอยู่ที่กระท่อมนานะคะมาที่สวนธรรมอะค่ะ ท่านก็มาอยู่รูปเดียวของท่าน ตอนเช้าท่านก็ไปบิณฑบาต ตอนตอนที่คุณแม่รับท่านมาที่คลินิกหมอ มาส่งท่านให้น้ำเกลือแล้วก็มาส่งของในลูก ท่านพูดกับ คุณแม่ว่า โยมพี่นาง ให้บอกพี่บอกน้องเตรียมการเตรียมอะไรไว้ คือถ้ามันไม่เกิดก็อนุโมทนาสาธุถ้ามันเกิด คือเกิดก็เกิดนะลูกอะอะไรจะเกิดก็เกิดคุณแม่คิดแค่นั้นแหละ คุณแม่ก็ทำดีที่สุดละ ไม่มีใครที่จะห้ามได้ลูกถึงเวลาไปก็ต้องไปคุณแม่ก็คิดอย่างเงี้ยเนาะ มีอีกเรื่องนึงที่คุณแม่จะพูด เช้าขึ้นมา จานแตก จานที่คุณแม่คว่ำมาไว้ตั้ง ตั้งได้สองวันสามวันแล้วมันก็แตกมันก็หล่นลงมาแตกได้ยังไง ทั้งๆที่จานมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะลูกมันอยู่ในห้องคุณแม่เพราะคุณแม่อยู่คนเดียวใช่ไหมคุณแม่ก็ล้างช่วยล้างจานแล้วคุณแม่ก็ ซ้อนกันไว้ในกระด้งอะลูก ในกระในในกระมังแล้วไปตั้งไว้บนกับกระด้งอีกครั้งหนึ่ง หล่นลงมาได้ยังไงแล้วคุณแม่คิด ทีนี้ คุณแม่เกิดมาจนอายุหกสิบห้าปีคุณแม่ไม่เคยเป็นเป็นเส้นจัง หรือเป็น มืดหน้าตาลายคุณแม่ก็ยังไม่เคยลูกเพียงแต่เมื่อยเหนื่อย แต่วันนี้คุณแม่หนึ่งจานแตกแตก แตกกลางเลยลูกแตกกลางแป๊ะเลย อ่า อันที่สอง ก่อนที่คุณแม่จะมาคุณแม่ก็เอาน้องน้องเรียกเงินเรียกทองอ่ะ นะลูก ก็ออกมาตามปกติเขาก็เกาะหน้าเกาะหลังตามปกติ แล้วคุณแม่ก็เอาไว้ในรถ เขาก็ไม่เคยบินออกเลยลูกไปไหนมาไหนนี่ก็บินตามแต่คุณแม่ ลูกจำได้ไหมเมื่อวานนี้ที่คุณแม่บอกพวกลูกทุกคนว่า เขาตื่นมาคุณแม่ไม่ได้เอานอนในกรงนะตอนที่นอนเวลานอนนะลูกเอาเขาไว้นอนกับ ก็เอาปล่อยเขาในห้องเลยแหละ แต่เขาก็มาหาคุณแม่เอง ขึ้นรถเขาก็จะเกาะอยู่มาลายรถประตูรถนี่หมุนกระจกลงเปิดไว้เขาก็ไม่บินไป ขนาดคุณแม่เปิดประตูออกไปแต่ว่าคุณแม่น่ะไม่ปิดประตูคือคุณแม่น่ะอยากจะรู้ว่าเขาจะอยู่ไหมน่ะลูก เขาก็อยู่เขาก็ไม่บินไปไหนเลย แต่เมื่อวานนี้คุณแม่ก็เหมือนเดิมมาลูกเปิดเปิดประตูออกไป เปิดประตูออกไปแล้วคุณแม่ก็เดินออกไป เขาก็ไม่ออก พอคุณแม่เข้ามานั่งปั๊บ เขาออกประตูซ้ายเลยออกกระจกซ้ายนะลูก คุณแม่ก็เปิดไว้ตามปกติ เปิดไป แล้วเขาก็บินบินวนรถสองรอบสามรอบ แล้วคุณแม่ก็เลยออกไปเปิดประตูมาเรียก อ๋อลูกพาเข้า มารถลูกขึ้นรถแต่คุณแม่จะไปแล้วจะพาไปหาพ่อปู่ เขาก็บินบินบินแต่เขาไม่บินมาจับคุณแม่เลย เสร็จแล้วเขาก็บินไปเกาะตรงหน้าบ้าน คุณแม่ก็ยืนรออยู่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็ไม่มาลูก น้องเรียกเงินเรียกทองน่ะเขาไม่มา เขาไม่มาเลย แล้วคุณแม่ก็เลยออกไปธุระข้างนอก ไปนานลูกสองสามชั่วโมงกลับเข้ามาพอเห็นคุณแม่ขับรถเข้าไปเขาก็บินมาหาอีก แต่ว่าเขาไม่มาเกาะคุณแม่เลย นั่นแหละลูกสรุป อืม ก็เล่าให้ลูกฟังนะลูกเนาะเออก็สรุป ถ้วยจานคุณแม่ล้างไว้นะลูกตกลงมาแตกกลางเปี้ยงเลย แล้วสรุปน้องเรียกเงินเรียกทองก็ไปแล้วนะลูก ไปจากคุณแม่แล้ว อืมเขาคงจะอยู่แค่นั้น ทีนี้ พ่อปู่สามแปดเก้าอยู่ที่วัดนะลูก น้องขันน้องเรียกเงินเรียกทองน่ะ ก่อนที่ท่านจะบวชวันที่ท่านจะบวชนั่นแหละลูก คือได้ได้น้องได้น้องมาอยู่ด้วยวันที่ยี่สิบห้า บวชพ่อปู่วันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าตอนเช้านั่นแหละลูกพ่อปู่ใส่เสื้อเอ่อ ขาวที่ว่าเขียนว่ารักษาศีลแล้วใส่เสื้อขาวกางเกงขาวนั่งอยู่ เขาก็บินไปบินมาบินปั๊บก็ไปจะจับที่หัว จับที่หัวของพ่อปู่เลยอ่ะตอนที่ท่านก่อนจะบวชน่ะ คุณแม่ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายไว้ได้เดี๋ยวคุณแม่จะส่งให้ดูลูก นั่นแหละลูก แล้วพ่อปู่ดำเมื่อคืนนี้ก็มาบอกว่าไม่ยอมอ่า ตอนนี้คุณแม่เหนื่อยมากเอาแค่นี้นะลูกนะเดี๋ยวคุณแม่จะไปส่งของลูก นะเต็มอยู่ข้างหลังเนี่ยลูก ลูกนะ นะ คุณแม่ก็จะเอา กระเป๋าทั้งกระเป๋าทั้งครีมนะลูกไปส่งขอให้ลูกโชคดีนะลูกนะ อ่าโอเคลูก